สวัสดีครับ ผมบอสนะครับ จาก PB รถป้าย A by PB Used Car นะครับ วันนี้มาเจอผมตัวรถของผมราคาโดนราคาที่จับต้องได้ไหมครับ วันนี้ครับ เป็นคิวของตัว Vios ตัวนี้บอกเลยเป็นปี 13 รถบ้านแท้มือเดียวไม่พอ ฟรีดาวน์ด้วย ดอกเบี้ยต่ำอีกต่างหาก อยากรู้ใช่ไหมครับ แล้วมันดียังไง สวยยังไง บอกได้เลยว่าสีนี้โดนใจแน่นอนเป็นสีเทาดำมาครับเพื่อนๆพาดูดีกว่า คันนี้สีเทาดำสีเทาดำบอกได้เลยเสน่ห์ก็คือล้างไม่ต้องบ่อยนี่แหละครับ ดีตรงนี้แหละโหเขาบอกเลยครับ สีสวยกิ๊บชุดแต่งมาพร้อมเลยครับ ไฟตัดหมอก โอ้โห ผมขอบอกเลย ว่าได้คันนี้ไปหล่อเลย นั่งลองเดียวไม่ต้องทำอะไรแล้วล้อแม็กครับผม ตัวนี้ยางนะครับ Bridgestone ยังดูใหม่อยู่เลย ยางขอบ 15 ครับผมอุ้ยแต่หนามเตยแล้วดอกยางยังดูชัดเจนอยู่เลยนะครับ กระจกมองข้างไฟเลี้ยวกุญแจนี่ครับ เป็นอย่างนี้เลยนะครับผม ด้านนี้ ตัวนี้มีสเกิร์ตด้านข้างนะครับ มีสปอยเลอร์ด้านหลัง มีไฟเบรกด้านท้ายตรงนี้ด้านนี้ด้วย แล้วก็มีของตัวนะครับนี่ครับลิ้นหลัง ซึ่งแน่นอนตัวนี้เป็นตัวใหม่แล้ว ไฟด้านท้ายเป็นอย่างนี้3ขีดเรียบร้อยแล้วครับผม ซึ่งแน่นอนคันนี้บอกเลย ผมทำโปรโมชั่นราคาที่ 279,000 มาจาก YouTube รถมือหนึ่งที่ 269,000 ยังไม่พอครับโปรโมชั่นฟรีดาวน์ยังอีกตัวนี้นะครับ มีรับประกันเครื่องมันเกียร์นะครับ เอาไปเลย 1 ปีเต็มๆหรือ 20,000 โล พร้อมกับรับประกันเครื่องมันเกียร์โทษทีพร้อมกับบริการรถฉุกเฉินฟรี 1 ปีเต็มๆรถฉุกเฉินคืออะไรครับ อย่างเช่นรถมีปัญหาเข้ามายกให้ น้ำมันหมดเข้ามาเติมให้ แบตหมดเข้ามาจำให้ อันนี้ผมพูดถึงทั่วประเทศนะครับ ซึ่งที่ PB มีให้ด้วยทางรับประกันเครื่องบริการฉุกเฉินให้ไปเลย 1 ปีเต็มๆยังไม่พอครับโปรโมชั่นฟรีดาวน์ยังครับดอกเบี้ยเริ่มต้นตัวนี้นะครับแค่ 2.69 เองอะยังไม่พอครับคันนี้นะครับผมยังจัดได้เกินด้วย ซื้อสดก็ไม่มีแวตด้วยโอ้มันจัดเยอะไปละมาต่อดีกว่า แน่นอนครับ คันนี้เป็นรถขนาดเล็ก city car เครื่อง 1,500 1,500แน่นอนอัตราแรงม้ามันดีอยู่แล้วแหละแต่ว่ามันคันเล็กดียังไง เดี๋ยวผมให้ดูครับ คือผมจะบอกงี้ครับ เล็กจริงครับ แต่ภายในกว้างมากครับผมขอบอกเลยครับกว้างมากกระเป๋าใบใหญ่ใส่ได้สบายเลยครับผม ขอบอกได้เลย ความสวยงามมาดูนี่ว่า เห็นน็อตนี่ไหมครับ ไม่มีแกะไม่มีแงะเลยครับผม สวยกิ๊บขอบอกเลยว่าสวยกิ๊บไม่สวยตรงไหนโดนชนไหนเอาปากกามาวงได้เลย ผมบอกได้เลย ทรงสวยรถสภาพดี ฟรีดาวน์ด้วย ซื้อสดไม่มีแวตมาผมดูห้องเครื่องดีกว่าครับ แน่นอนครับ ตัวรถ body ดีแล้วห้องเครื่องเราต้องดีด้วย มา ต่อกันเลยโหแต่ชุดแต่งมันสวยนะ บอกได้เลยอุ้ยนี่ครับ มาดูความสวยงามกันเลยนี่ฮะน็อตเนิร์ดเนี่ยยังไม่มีแกะไม่มีแงะเลยครับ สวยเลยครับ คือเดิมจากโรงงานมาอย่างนั้นเลยครับ ตัวนี้นะครับเห็นไหมครับ ตัวนี้ฉนวนกับความร้อน ดูใหม่กิ๊บเลยครับผมด้านนี้โหกิ๊บมาก เดี๋ยวผมขออนุญาตซ้ายดูนะครับเป็นยังไงบ้าง เฉียบ แน่นอนครับ ระบบเครื่อง VVTi คือระบบวาล์วแปรผันอัจฉริยะแน่นอนครับมันคือระบบที่ว่าอัตราการเร่งนะครับผมดีตามแรงเท้าที่เราเหยียบเลยโตโยต้าภูมิใจรหัสเครื่องตัวนี้มากๆบอกได้เลยว่าใครได้คันนี้ไปนะครับแรงประหยัดด้วยปะดูไปได้ดีกว่า มา Open Sesame เอ้ย Sesame นี่ครับพอเปิดประตูมาเนี่ยแน่นอนครับด้วยความที่มันเป็นรถไซส์ขนาดเล็กแต่ว่ามันไม่เล็กนะครับผมเพราะให้ผลนี่ครับ เดี๋ยวผมนั่งให้ดู ผมสูง 177 หนัก 78 แน่นอนครับรูปร่างสูงใหญ่ขนาดนี้หัวไม่ติดนั่งสบาย พวงมาลัยนะครับมีแอร์แบ็กคู่หน้านะครับ ABS พร้อมนะครับวิ่งประมาณ 180,000 โลโอ้ยก็วิ่งไม่เยอะนี่หว่าและนี่ครับเข้าศูนย์โตโยต้าตลอดด้วยโอ้โห สุดยอด บอกได้เลยใครได้คันนี้ไปเทพมากกระจกไฟฟ้า central lock อยู่ด้านนี้นะครับผมนี่เลย เบาะหนังกระชับตัวครับผมที่วางแก้วน้ำพร้อม อันนี้มีที่กระจกส่องคนขับด้วย แต่คนนั่งไม่มีโอเค นั่งโอเคอยู่นะครับผมขอบอกได้เลยแน่นอนครับรถขนาดเล็ก city car ในราคาจิ๊บจิ๊บ 200,000 กว่าบาทผ่อนเดือนนึงก็ประมาณ 5,000 กว่าบาทเองอะผมบอกได้เลยผมว่าดีนะครับต่อสุขภาพการเงินของเรามาเดี๋ยวหลังผมนั่งหลังดูดีกว่าว่าหลังนั่งสบายไหม ลืมบอกไปเขามีพรมกระดุมให้ด้วยครับเนี่ยแล้วก็ scuff plate นี่วีออส ว่างเนาะ กว้างมากครับผมโอเคเลย แน่นอนครับ รถขนาดเล็กแต่นั่งได้5คนคันนี้นั่งได้แน่ๆชัวร์ฟันธง และคันนี้นะครับมีคันเดียวในโชว์รูมนะครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับโปรดกดไลค์กดแชร์นะฮะกด Subscribe ติ๊งกระดิ่งเพื่อพลาดคลิปต่อไปรถผมจอดบนสุขาภิบาล3เลยซอยรามคำแหง159มานิดนึงเห็นช่วงเขียวๆ PB รถบ้านเกรด A เปิดทุกวันตั้งแต่9โมงขึ้น6โมงนะครับผมเอ้ยโทษทีตั้งแต่9โมง6โมงครึ่งเปิดทุกวันเลยนะครับผมอย่างที่บอกครับ ถ้า9เร็วไปคนเดียวถ้า9ไกลอ่ะไปกับผมนะครับผมจิ้วเจอคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ